ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆพี่น้อง ช่วงนี้ก็ อยู่ช่วงนครไทย นครไทยด่านซ้ายเนาะ นครไทยด่านซ้าย ครับ ช่วงบ้านโป่งกระเชอ บ้านโป่งกระเชอ เดี๋ยวนี้อยู่บ้านโป่งกระเชอนะครับ ก็เบิ่งกันนะครับว่าเส้นทางเนี่ย เส้นทาง ด่านซ้าย ด่านซ้ายนครไทย นครไทยด่านซ้ายเนี่ยคนเองคือใส่หลายเนาะ เบิ่งกันว่ามันสิดีส่ำใดพี่น้อง เนี่ย รถแล่นบ่น้อยนะนี่เส้นนี้ นะครับ ถือว่าหลายนะ นะครับ ถือว่าหลายมากๆเลย เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่คนใส่ขึ้นไปภาคเหนือ นะครับเส้นนี้ อาอยู่แถวอุดร แถวหนองคายแถวแถวอุดรเนี่ยนะครับ มาใส่เส้นทางนี้ขึ้นเหนือเนี่ยใกล้ ใกล้มากๆเลยนะครับก็ถือว่า ทางดี ทั้งไกลทั้งทางดีสะดวก เนาะ หนองคายมาอุดรอุดรมา เลยเลยกะ มาภูเรือด่านซ้ายนะครับภูเรือด่านซ้ายแล้วก็ใส่ นครไทย นครไทยก็ไปพิษณุโลก นะครับออกบ้านแยง ไปพิษณุโลกเมื่อกันขึ้นทางเหนือกะพูดล่ะ ไปสอดออก เพื่ออย่างไรลืมซื้อมันละ ลงเขาอีกแล้ว บรรยากาศเบิ่งเอาพี่น้องเลย พูดนะ วิวข้างหน้าเฮา เบิ่งเอานะครับ ภูเขาเฮาสิแล่นขึ้นหม่องตรงซอกภูนี่ พี่น้อง ซอกภูนะครับ วิวงามๆ โอ้เบ็นคันนี้แล้วน้ำกลนมาโดนเราปล่อยให้แซงซะเถอะ นะ สู้เขาบ่ไหวดอก คนละระดับ แล้วนี้เขามาสิบกว่าโลนี่ก็เก่งแล้ว บรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้องเนี่ยแถว นครไทยกำลังสิขึ้นไปด้านซ้ายนะครับกำลังไปด้านซ้าย นะครับเส้นทาง ทางดีนะครับ ทางดี ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วกาแฟสด หาสิเมตรร้านกาแฟสดแล้วครับ แต่ขัวอยู่ก็กินยากอยู่เสือสดๆเฮ็ดจั่งใด <sighs> ยังอยู่ในเขต จังหวัด พิษณุโลกก็ได้นี่พี่น้อง เพราะท่านอยู่ในเขตจังหวัดเลยได้นี่ ตรงนี้นะครับยังอยู่ในเขตจังหวัดพิษณุโลกอยู่ บ่เกลือพันปี อ่ะบ้านนี้เริ่มเข้า เริ่มจากห้วยผาลาดไปนะครับเริ่มเข้าเขต ด้านซ้ายแล้วนะครับ ด้านซ้าย เป็นรูปผีตาโขนแล้ว เพราะว่าเส้นทางใดๆเนาะครับคันมุ่งหน้าขึ้นสู่ ภาคอีสานแล้วต้องแล่นขึ้นเขาบ่แล่นขึ้นเขาต้องแล่นขึ้นเนินเนาะครับสูง พอสมควรเติบนะครับ สมกับเขาให้ฉายาว่าที่ราบสูงอยู่ เนาะครับว่าบ่ว่าสิขึ้นหม้องใด ขึ้นเจียงค้อยสระบุรีก็ต้องแล่นขึ้นเขา จากพิษณุโลก นครไทยมาด่านซ้ายก็ต้องแล่นขึ้น จากชัยบาดาลขึ้นมา จากชัยบาดาลจากลำนาไร่ขึ้นมาแถว เนี่ย ชัยภูมิเนี่ย ก็แล่นขึ้นคือกัน นะครับแล่นขึ้นเขาคือกัน จากปลาจีนมา กบินบุรีมาเนี่ยหน้าดีมาเนี่ย ก็ต้องแล่นขึ้นเขา ต้องแล่นขึ้นนะครับ แสดงภาคอีสานเขาอยู่สูงเติบอยู่ ช่องตะโกคือกัน เนาะลงไปปลาจีนไปหัน สระแก้วไปหัน ก็ต้องแล่นขึ้นเขาสูงมากคือเขา เพราะเขาว่าที่ราบสูง เขาเฮ็ดทางใหม่แต่ ตอนนั้นเข้ามาน่ะมันยังเป็นทางแคบอยู่เลย ช่วงที่ลงเขา ช่วงนี้นะช่วง รถเป๋ช่วง โอ้ดีคักแตะกี้เที่ยวเส้น แต่เขาว่าท่านได้ปรับปรุงนะ ไปยากมายากกว่านี้พี่น้อง นี่ถือว่าโอเคเลยนี่ดีมากๆเลยนี่ เพราะเขาใส่หลายแล้วแหมทางเส้นนี่ แล่นอยู่เทิงหลังเขาอยู่นะพี่น้องเนี่ย ว่าเนาะว่าเป็นหลังเขาเด้หลังเขา มองนี่มองโค้งแห้งก็มู แต่จำว่าผิดนะ อ่ะแม่นอีหลี
Give it to me like. I love you. Give it to me like. I love you. Give it to me like.
ลงเขานะครับ ไปด้านซ้ายนะครับ ไปด้านซ้าย โค้งงอประมาณนี้
I love you.
ช่วงมาเที่ยวก่อนเนี่ยเขาบ่ทันได้สร้างนะครับสร้างบ่ทันแล้วกำลังเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ ได้บ่กี่โลนะครับ เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้ว โอ้คนละเรื่องเลยพี่น้องเอ้ย
Give it to me like.
อาดลาดเลยเอียดเอียดเลย
I love you.
แต่ว่ามันได้อยู่ น่าว่า อ่ะ กะ กำลังสิฮอดด่านซ้ายพี่น้องนี่อีกบ่กี่ กิโลนะครับ สำหรับคลิปนี้กะ เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องสวัสดีครับ